ข้อ 6 นะครับ กำหนดสี่เหลี่ยมผืนผ้า ABCD ที่มีด้าน AB ยาว 7 หน่วย และ BC ยาว 4 หน่วย วงกลม O รัศมี 1 หน่วย สัมผัสด้าน AD และ CD ดังภาพ สร้างสี่เหลี่ยมจัตุรัส BPQR โดยที่ด้าน QR สัมผัสวงกลม O ถ้า PQ ตัด AB ที่จุด X จงหารัศมีวงกลมแนบในสามเหลี่ยม BPX กไก่ 3/2 หน่วย ขอไข่ 5/4 หน่วย คอควายรูท 5/2 หน่วย งองู ข้อมูลไม่เพียงพอนะครับ นี่ก็คือรูปนะครับ โจทย์ข้อนี้ก็เป็นโจทย์เลขาอีกแล้วนะครับ เขาก็บอกว่า ตอนแรกเนี่ยเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าใช่ไหมแล้วก็มี เวลาเจอโจทย์เลขานะครับ ก็ค่อยๆอ่านตามโจทย์ เก็บทุกรายละเอียดด้วย ก็คือมาถึงกำหนดสี่เหลี่ยมผืนผ้า ABCD ด้าน AB ยาว 7 ด้าน BC ยาว 4 ใช่ไหมครับ แสดงว่า AB ตรงนี้เนี่ยยาว 7 ส่วน BC เนี่ยยาว 4 นะครับ วงกลม O รัศมี 1 ก็คือตรงนี้เนี่ยรัศมี 1 นะครับ แล้วก็สัมผัสด้าน AD และด้าน CD ทั้งรูปนะครับ ก็คือสัมผัสตรงนี้ สร้างสี่เหลี่ยมจัตุรัส BPRQ ก็คือสี่เหลี่ยมตะแคงอันนี้นะครับ ให้สัมผัสวงกลม O แล้วเขาบอกว่า PQ เนี่ยตัด AB ที่จุด X ก็คือตรงนี้จุด X นะครับ แล้วเขาก็ถามว่าจงหารัศมีของ BPX นะครับ รัศมีวงกลม BPX ก็คือไหนอ๋อรัศมีวงกลมที่แนบในสามเหลี่ยม BPX นะครับ ก็คืออันนี้ เขาถามว่ารัศมีอันนี้เนี่ยคือเท่าไหร่นะครับ ทีนี้วิธีทำก็คือทำไงดีครับน้องๆลองคิดสิ เรารู้ความยาวด้านตั้งหลายด้านนะครับ แต่เราจะหาความยาวของรัศมีวงกลมข้างบนได้ยังไง เราก็มาเริ่มกันเลยนะครับ ก่อนอื่นเลยเขาบอกว่าสี่เหลี่ยมที่ตะแคงอยู่เนี่ยเป็นสี่เหลี่ยมอะไรครับ เป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสใช่ไหมครับ แสดงว่าด้านนี้ P PB เอ้ย PR BR เนี่ยยาวเท่ากับ QR เท่ากับ PQ เท่ากับ PB นะครับ เพราะเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัส และทีนี้ มุมตรงนี้ก็จะเป็นมุมฉากด้วยใช่ไหมครับ เพราะเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัส แล้วมุมตรง ABCD ก็เหมือนกัน เราก็มาดูสามเหลี่ยม2รูปนี้นะครับ ก็คือสามเหลี่ยม QDR กับสามเหลี่ยม CBR นะครับ เราจะมาเปรียบเทียบกันเพราะว่า สมมุติให้มุมนี้เป็นมุม เซตานะครับ เราจะได้ว่ามุมสมมุติให้มุมนี้เป็นมุมอัลฟาแล้วกัน ซึ่งเซตาบวกอัลฟาจะเป็นเท่าไหร่ครับ จะเป็น 90 องศาใช่ไหมครับ เพราะว่าจะได้บวกกับมุมฉากเป็น 180 พอดีตามสมบัติของมุมภายในสามเหลี่ยม ทีนี้มาดูมุมตรงนี้บ้าง นี่คือมุมเส้นตรง มุมตรงเนี่ยมีมุมฉากอยู่แล้ว แล้วก็มีมุมอัลฟาใช่ไหมครับ ดังนั้นมันก็ต้องขาดอีกมุมหนึ่ง ซึ่งจะบวกกับ 2 มุมนี้ได้ 180 พอดี ก็คือมุมเซตานั่นเอง แล้วก็มาดูสามเหลี่ยมรูปนี้นะครับ ถ้าตรงนี้เป็นมุมเซตา ตรงนี้เป็นมุมฉาก ก็ขาดอีกมุมหนึ่งก็คือมุมอัลฟา ก็เลยได้ว่าสามเหลี่ยมรูปนี้เนี่ย มีกะความคล้ายกันนะครับ 2 รูปนี้ มีด้านเท่ากันทั้ง 3 มุม มีด้านเท่ากันด้านหนึ่งใช่ไหมครับ แล้วก็มีมุมเท่ากันทั้ง 3 มุมเลย แสดงว่ามันต้องคล้ายกันแน่ๆเลยนะครับ เราก็เลยได้ว่าสามเหลี่ยม QDR เนี่ยต้องมีความคล้ายกับสามเหลี่ยม RCB นะครับ ก็วาดรูปใหม่นะครับ หมุนให้มันอยู่ในแนวเดียวกัน อันนี้ B C R นะครับ อันนี้ Q D R ซึ่งตรงนี้เนี่ยยาวเท่าไหร่ครับ ยาว 4 หน่วย แล้วก็อันนี้ก็เป็นด้านของสี่เหลี่ยมจัตุรัสใช่ไหมครับ อันนี้ก็เหมือนกันก็เป็นด้านของสี่เหลี่ยมจัตุรัส แสดงว่าอะไร แสดงว่ามันมีความยาวของด้านตรงนี้เนี่ยมีความยาวเท่ากันใช่ไหมครับ และเนื่องจากมันเป็นสามเหลี่ยมคล้าย ดังนั้นอัตราส่วนของด้านเนี่ย ในแต่ละแนวเนี่ยมันจะมีความเท่ากันหมดเลย ดังนั้นอันนี้อัตราส่วนของอันนี้ส่วนอันนี้จะเป็น 1 ใช่ไหมครับ แสดงว่า ด้านในแนวอื่นๆเนี่ยก็จะเป็น 1 เหมือนกัน แสดงว่าถ้า BC เป็น 4 DR ก็ต้องเป็น 4 ด้วยนะครับ แล้วเราก็ยังรู้ได้อีกว่า QD เนี่ยมีความยาวเท่ากับ RC ด้วยนะครับ แต่เรายังไม่รู้ว่าคือเท่าไหร่ แต่รู้ว่ามันเท่ากันนะครับ QD และ RC แล้วรู้ว่า DR ยาว 4 ด้วย DR ยาว 4 ก็คือตรงนี้ใช่ไหมครับ ยาว 4 ส่วน CR ตรงนี้น้องๆรู้ไหมครับว่าคือเท่าไหร่ เราก็สามารถหาได้เพราะว่า น้องๆดูสิเขาบอกว่า AB ยาว 7 ใช่ไหมครับ ฝั่งนี้ก็ต้องยาว 7 เหมือนกัน แล้วตรงนี้เอาไปแล้ว 4 ใช่ไหมครับ ก็จะเหลือ CR อยู่ 3 นั่นเอง พอรู้ว่า CR เป็น 3 นะครับ เราก็เลยได้ว่า QD ก็จะเป็น 3 ด้วยนะครับ QD เป็น 3 ก็มาเขียนตรงนี้ QD นะครับ คือตรงนี้ 3 และเนื่องจาก QD เป็น 3 มันก็จะเหลือ AQ อยู่นิดนึงใช่ไหมครับ แสดงว่ามันยาวเท่าไหร่ AQ ทั้งหมดยาว 4 นะครับ QD เอาไปแล้ว 3 แสดงว่า AQ ยาว 1พอรู้ว่า AQ ยาว 1 แล้วนะครับ เราทำไงต่อ เราก็ใช้ สิ่งที่เราได้มาเนี่ยแหละ เอามาใช้หาความยาวด้านอื่นๆไปเรื่อยๆนะครับ จนกระทั่งให้มัน หารัศมีวงกลมมาจนได้นะครับ ทีนี้เรารู้ด้าน 4 ด้าน 3 ด้าน 1 ตรงนี้มาได้ใช่ไหมเราต้องดูสังเกตดูนะครับ ตรงนี้ยาว 3 ตรงนี้ยาว 4 ใช่ไหม และนี่เนี่ยมันเป็นสามเหลี่ยมมุมฉากใช่ไหมครับ ก็เป็นสามเหลี่ยมมุมฉาก ที่มาตรฐานที่สุดเลยก็คือ มีด้านหนึ่งยาว 3 ด้านหนึ่งยาว 4 อีกด้านหนึ่งก็ต้องยาว 5 นะครับ ก็เลยได้ว่า ด้านของสี่เหลี่ยมจัตุรัสตรงนี้เนี่ยเป็น 5 นะครับ แล้วถ้านี้เป็น 5 ตรงนี้ก็จะเป็น 5 ด้วย อันนี้ก็ 5 อันนี้ก็ 5 นะครับ ที่ทำไงต่อดี น้องๆก็ดูมุมตรงนี้นะครับ นี่มุมนี้ จะมีความยาวจะมีขนาดเท่ากับมุมตรงข้ามใช่ไหมครับ ก็คือมุมนี้ แล้วก็มีมุมนี้เป็นมุมฉาก มุมนี้ก็เป็นมุมฉาก ดังนั้น มุมที่เหลือเนี่ยก็ต้องเป็นมุมเดียวกันด้วยนะครับ ให้เป็นมุมเบต้าแล้วกัน มุมนี้ก็จะเป็นมุมเบต้าด้วยนะครับ แสดงว่าเป็นสามเหลี่ยมที่คล้ายกันแล้วแหละใช่ไหมครับ เพราะมีมุมเท่ากันทั้งหมด3มุมเลย เราก็เลยได้ว่า สามเหลี่ยม QAX เนี่ยมีความคล้ายกับสามเหลี่ยม BPX นะครับ เอามาวาดในแนวเดียวกันนะ QAX นะครับ นี้เป็น A อันนี้เป็น Q อันนี้เป็น X QAX ตรงนี้ยาว 1 นะครับ ทีนี้มาสามเหลี่ยม BPX บ้าง เราได้ว่า PB ยาว 5 นะครับ เราก็เลยพอมันคล้ายกันปุ๊บเราก็เอาอัตราส่วนของด้านมานะครับ เราจะได้ว่า AQ ส่วน PB เนี่ยเท่ากับ QX ส่วน BX แล้วก็เท่ากับ AX ส่วน PX นะครับ ใช้สมบัติของสามเหลี่ยมคล้าย ซึ่ง AQ ส่วน PB คือเท่าไหร่ มันคือเท่ากับ1ส่วน5ใช่ไหมครับ แล้ว QX คืออะไร QX เราก็ไม่รู้ใช่ไหมครับ PX ล่ะ เอ้ย BX BX เนี่ยจะมีความยาวเท่ากับ 7ลบ AX ใช่ไหมครับน้องดูรูปดีๆนะ BX คือตรงไหน BX เนี่ยคือตรงนี้ใช่ไหมครับ ซึ่งเราไม่รู้ แต่เรารู้ว่า มันคือ7ลบกับ AX นั่นเอง ดังนั้นเรามาสมมุติให้ AX เป็นตัวแปรสักตัวแปรหนึ่งนะครับ พี่ให้ตรงนี้เป็น x แล้วกัน นะครับ ให้ตรงนี้เป็น x ดังนั้นตรงนี้ก็จะเป็น7ลบ x นะครับ มันก็เลยได้ว่า qx เท่ากับ7ลบ x นะครับ Qx ส่วน bx เท่ากับ7ลบ x นะครับ อันนี้พี่เขียนผิดนะครับ qx คือ qx หารด้วย7ลบ x นะครับ แล้วเท่ากับเท่าไหร่ เท่ากับ1ส่วน5ดังนั้นเลยได้ว่า qx เนี่ยจะมีความยาวเท่ากับ7ลบ x ส่วน5นั่นเอง พอรู้ qx ปุ๊บ พอเรารู้ qx ใช่ไหมครับน้องๆก็ดูที่สามเหลี่ยมอันนี้นะ สามเหลี่ยม QAX นะครับ เรารู้ว่า AQ เนี่ยยาว 1 เราให้ AX เป็น 1x ใช่ไหมครับ ยาว x แล้วเราได้ว่า QX มาว่า7ลบ x ส่วน5ดังนั้นเราใช้ทฤษฎีพีทาโกรัสก็ได้นะครับ ในการหาสามเหลี่ยมอันนี้ ก็จะได้ว่า7ลบ x ส่วน5กำลัง2เนี่ยเท่ากับ1กำลัง2บวก x กำลัง2นะครับ ทีนี้ก็มากระจายเลย ก็จะได้เป็น 49 ลบ 14x บวก x กำลัง2ส่วน 25 เท่ากับ1บวก x กำลัง2นะครับ อันนี้ก็ได้ว่า 49 ลบ 14x บวก x กำลัง2เท่ากับ 25 บวก 25x กำลัง2นี่คือย้าย 25 ไปนะครับ ทีนี้ก็ย้ายทุกตัวมาอยู่ฝั่งเดียวกัน ก็จะได้ว่า 24x กำลัง2บวก 14x ลบ 24 เท่ากับ 0 ก็หารด้วย 2 นะครับ ทั้งหมดเลย ก็จะเหลือ 12x กำลัง2บวก 7x ลบ 12 เท่ากับ 0 ทีนี้ก็เราก็ต้องมาแยกตัวประกอบนะครับ แยกได้ไหม น้องๆลองแยกดูสิ เฉลยนะครับ ก็สามารถแยกได้อย่างนี้นะครับ 4x นะครับ มันจะแยกได้อย่างนี้นั่นเอง เราจะได้ว่า x เท่ากับเท่าไหร่3ส่วน4แล้วก็ลบ4ส่วน3นะครับ ซึ่ง x เนี่ยมันเป็นความยาวของด้านหนึ่งใช่ไหมครับดังนั้นมันไม่มีทางเป็นลบแน่นอน ก็เลยเรียกว่า x เท่ากับ3ส่วน4หน่วย ซึ่ง x คืออะไรครับ มันคือ aq นั่นเอง จะได้ว่า aq ยาว3ส่วน4หน่วยนะครับ เฮ้ยไม่ใช่ aq นะครับ พี่เขียนผิด ax นะครับ จะได้ว่า ax เนี่ยยาว3ส่วน4และเมื่อเรารู้ ax ปุ๊บ เราก็สามารถที่จะหา bx ได้นะครับ เพราะ bx เนี่ยมันคือ7ลบ x แสดงว่ามันคือ7ลบ3ส่วน4ก็กลายเป็น25ส่วน4นะครับ เราก็เริ่มจะรู้อะไรเยอะขึ้นแล้วใช่ไหมครับ รู้ว่า ax คือ3ส่วน4และ7ลบ x เท่ากับ25ส่วน4นะครับ ทีนี้ ก็ใกล้เสร็จแล้วเราก็รู้ของตรงข้างล่างหมดแล้วนะครับ ทีนี้เราจะไปหาข้างบนบ้าง เราก็มาดูสามเหลี่ยม BPX นะครับ ก็คือสามเหลี่ยมข้างบน มีวงกลมแนบในอยู่ใช่ไหม ดังนั้น พี่จะสมมุตินะครับ มาวาดรูปนี้ก่อน มีวงกลมแนบในอยู่อย่างนี้นะครับ ทีนี้จุดศูนย์กลางเนี่ยถ้าลากไปตรงจุดที่เส้น มีเส้นมาสัมผัสเนี่ยก็จะเป็นมุมฉากนะครับ จะได้ว่าตรงนี้เนี่ยเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัส ยาวรัศมีเป็น r นะครับ ทีนี้ตรงนี้ก็ r เหมือนกัน แล้วก็ด้านนี้เนี่ยเราได้ว่ายาว5ใช่ไหมครับ แสดงว่าถ้าตรงนี้เป็น r ตรงนี้จะเป็นเท่าไหร่ ก็จะเป็น5ลบ r นะครับ แล้วก็จากทฤษฎีของ วงกลมในเรื่องนี้นะครับ ก็คือถ้ามีวงกลมแล้วมีเส้นสัมผัส2เส้นเนี่ยมาตัดกัน เราจะได้ว่าระยะจากจุดที่สัมผัสเนี่ย ไปถึงจุดตัดเนี่ยจะมีระยะทางที่เท่ากันนะครับ อย่างนี้ก็ใช่นะครับ นี่ ตรงนี้ก็จะเท่ากับตรงนี้ และตรงนี้ก็จะยาวเท่ากับตรงนี้นะครับ อันนี้เป็นทฤษฎีที่สำคัญนะครับในเรื่องวงกลม ดังนั้น ตรงนี้ก็เลยจะยาว อันนี้ยาว5ลบ r อันนี้ก็ต้องยาว5ลบ r ด้วยนะครับ แล้วก็ จากเรา ได้ว่าตรงนี้ยาวเท่าไหร่นะเมื่อกี้25ส่วน4ใช่ไหมครับ อันนี้คือ b อันนี้คือ p และอันนี้ก็คือ x แสดงว่าตรงนี้ต้องยาวเท่าไหร่ครับ มันก็ต้องยาว25ส่วน4ลบ5ลบ r นะครับ ก็คือเอาก้อนยาวมาลบอันความยาวอันสั้นนะครับ ก็จะเหลือความยาวตรงนี้ ทีนี้จะทำไงต่อดีครับ เรารู้ความยาวของด้านนี้ไหมครับ px รู้สิ เพราะเราจะไม่รู้ px ได้ยังไง เพราะว่า px คือความยาวตรงนี้ใช่ไหมครับ ซึ่งมันเกิดจากเอาความยาวของสี่เหลี่ยมจัตุรัสที่ตะแคงเนี่ยมาลบด้วย qx นั่นเอง ซึ่ง qx ตัวนี้คือเท่าไหร่ครับ เราหาได้ไหมว่า qx คือเท่าไหร่ เราลองกลับไปหาดูนะครับว่า qx คือเท่าไหร่ qx เนี่ย ถ้าน้องลองกลับไปดูนะครับ เมื่อกี้พี่พูดไปแล้วว่ามันเท่ากับ7ลบ x ส่วน5ดังนั้นเราต้องคิดต่อนะครับ มันคือ7ลบ3ส่วน4ส่วน5นะครับ ซึ่งจะได้เป็นเท่าไหร่ครับ7ลบ3ส่วน4ส่วน5มันก็จะได้เป็น25ส่วน4นะครับ แล้วก็ส่วนด้วย5ซึ่งคำนวณออกแล้วจะได้เป็น5ส่วน4นั่นเอง ดังนั้น พอได้ว่า qx เท่ากับ5ส่วน4นะครับ ได้ว่า QX เท่ากับ5ส่วน4งั้นตรงนี้ก็เลยเป็นความยาว5ลบกับ5ส่วน4นั่นเองนะครับ ทีนี้จากที่เรารู้ว่าตรงนี้เป็น r ใช่ไหมครับตรงนี้ก็เลยต้องเป็น5ลบ5ส่วน4แล้วก็ลบ r ทิ้งไปนะครับ ก็จะได้เป็นความยาวในช่วงนี้ ซึ่งความยาวช่วงนี้เนี่ยจะต้องมีความยาวเท่ากับตรงนี้ใช่ไหมครับจากทฤษฎีวงกลมที่พี่พูดอันนี้จะยาวเท่ากับตรงนี้ นะครับ แสดงว่า5ลบ5ส่วน4แล้วก็ลบ r เนี่ยจะมีความยาวเท่ากับ25ส่วน4ลบด้วย5ลบ r นะครับ ก็จะเป็น5ลบ5ส่วน4ลบ r เท่ากับ25ส่วน4ลบด้วย5ลบ r อันนี้จะกลายเป็นเท่าไหร่ครับ5ลบ5ส่วน4ก็จะกลายเป็น15ส่วน4ลบ r เท่ากับ25ส่วน4ลบ5บวก r ก็ย้ายตัวเลขไปฝั่งซ้ายนะครับแล้วก็ให้ r มาอยู่ฝั่งขวา จะได้ว่า15ส่วน4ลบ25ส่วน4บวก5เท่ากับ 2r 15ลบ25เป็นเท่าไหร่ครับเป็นลบ10ส่วน4บวก5เท่ากับ 2r ก็ใกล้เสร็จแล้วใช่ไหมครับลบ10ส่วน4บวก5จะกลายเป็นเท่าไหร่ จะกลายเป็น10ส่วน4นะครับ เท่ากับ 2r ก็ย้าย2ไปนะครับจะได้ว่า r เท่ากับ10ส่วน4คูณ2ก็จะได้เป็น10ส่วน8หรือว่าเศษส่วนอย่างต่ำก็คือ5ส่วน4หน่วยนั่นเอง นะครับ ข้อนี้ก็เลยต้องตอบ5ส่วน4หน่วยนะครับ แล้วก็ ข้อนี้เนี่ย พี่อยากจะพูดถึงทฤษฎีนี้อีกรอบหนึ่งนะครับเพราะว่าเป็นโจทย์ที่เป็นทฤษฎีที่โจทย์ชอบออกนะครับ ใช้สำหรับเวลา เขาเนี่ยต้องการให้ถามเราว่า รัศมีของวงกลมนี้คือเท่าไหร่ นะครับ เราจะได้ว่า ด้านที่มัน จุด ระยะห่างระหว่างจุดสัมผัสเนี่ยไปจนถึงจุดที่มันตัดกันเนี่ยจะมีความยาวเท่ากับด้านตรงข้ามนะครับก็คืออย่างนี้ในรูปนี้นะครับ ดังนั้นถ้าอันนี้ยาว A อันนี้ก็จะยาว A ถ้าอันนี้ยาว B อันนี้ก็ตรงนี้ก็ยาวจะเอา B ถ้าตรงนี้ยาว C ตรงนี้ก็จะยาว C นะครับ แล้วก็โจทย์แนวนี้เนี่ยเขาจะบอกความยาวด้านนี้มาให้บอกความยาวด้านนี้มาให้แล้วก็บอกความยาวด้านนี้มาให้นะครับน้องๆก็ต้องใช้วิธีที่พี่อธิบายไปเมื่อกี้นะครับก็คือ หาด้านนี้มาแล้วก็จะเจอด้านนี้นะครับแล้วก็หาด้านนี้หาด้านนี้แล้วเดี๋ยวมันจะมา เท่ากันเองนะครับพอมันเท่ากันปุ๊บเราก็จะแก้ได้สมการมาแก้นะครับ ทฤษฎีวงกลมเนี่ยมีอะไรเยอะกว่านี้อีกนะครับอย่างเช่น ถ้ามีวงกลมอยู่ แล้วก็นี่เป็นจุดศูนย์กลางนะครับ แล้วก็นี่เป็นคอร์ด คอร์ดก็คือเส้นที่ลากจากจุดหนึ่งบนเส้นรอบวงไปอีกจุดหนึ่งนะครับโดยไม่ผ่านจุดศูนย์กลาง ถ้าผ่านเนี่ยจะกลายเป็นเส้นผ่าศูนย์กลางไปเลยใช่ไหมครับทีนี้ถ้าลากจากเส้นผ่าศูนย์กลางไปตั้งฉากกับคอร์ดเนี่ย จะได้ว่ามันกลายเป็นแบ่งครึ่งคอร์ดไปเลยนะครับ อันนี้คือเสมอนะครับ หรือว่าอีกกรณีหนึ่งก็คือ ถ้ามีคอร์ดอยู่ แล้วโจทย์เขาบอกว่าให้ลากไปแบ่งครึ่งคอร์ดสิ ลากจากจุดศูนย์กลางไปแบ่งครึ่งคอร์ด จะได้ว่าตรงนั้นน่ะเป็นมุมฉากนะครับก็คือมันเป็นอะไรที่กลับกันนะถ้าลากไปเป็นมุมฉากแสดงว่าแบ่งครึ่งถ้าลากไปแบ่งครึ่งแสดงว่าเป็นมุมฉากนะครับ ทีนี้ นี่เป็นจุดศูนย์กลางนะครับ มุมที่ส่วนโค้งเนี่ย ถ้าลากไปที่จุดศูนย์กลางเนี่ย จะเป็น2เท่า ของมุมที่ลาก ไปที่ปลาย หรือเส้นรอบวงอีกฝั่งหนึ่งนะครับ โดยใช้ส่วนโค้งเดิมนะ ก็คือส่วนโค้งนี้นะครับส่วนโค้ง AB เราจะได้ว่ามุมตรงนู้นเป็น x แต่มุมที่จุดศูนย์กลางเนี่ยเป็น 2x นะครับ อันนี้เราก็ต้องทราบไว้นะครับ แล้วก็ ถ้าเป็นส่วนโค้งเดียวกันอีกแล้วนะครับแต่ว่าลากไปที่ คนละจุดกัน ที่อีกฝั่งหนึ่งเนี่ย เราจะได้ว่ามุมแต่ละมุมเนี่ยมีขนาดเท่ากันหมดเลยนะครับถ้าเป็นส่วนโค้งเดียวกัน ไม่ว่าจะลากไปที่ไหนลากไปตรงนู้น ก็เป็นมุมเดียวกันเหมือนกันนะครับ หรือว่า ทฤษฎีวงกลมเนี่ยมีเยอะมากเลยถ้าเป็นส่วนโค้งที่มีความยาวเท่ากันพอดีนะครับ ก็จะได้ว่ามีมุมเท่ากันด้วย ก็คือตามจริงแล้วเนี่ยเขาไม่ได้ล็อกว่าต้องเป็นส่วนโค้งเดิมขอแค่ว่ามีความยาวเท่าเดิมนะครับก็จะถือว่าเป็น ส่วนโค้งที่แบบ มีทฤษฎีมากมายเลยนะครับก็คือมีมุมที่ฝั่งตรงข้ามเท่ากัน ก็นี่คือทฤษฎีวงกลมคร่าวๆนะครับ จบข้อ6นะครับ